เสรีพิศุทธ์ติงเพื่อไทยก้าวไกลควรรักษาคำพูดตำแหน่งประธานสภานะครับหวั่นความขัดแย้งทำเผด็จการฟื้นคืนชีพ มองสุชาติทำหน้าที่ได้ดีแต่ว่าไม่ขอออกความเห็นว่าเหมาะสมหรือไม่เอาเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวจริเดชกามหรือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS นะรายงานว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับเดินทางมารายงานตัวการเป็นสสชุดที่ 26 นะครับพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงปัญหาความไม่ชัดเจนเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยว่าส่วนตัวมองว่าทั้งสองพรรคยังทำงานด้วยกันได้ดีนะครับซึ่งปัญหาตำแหน่งประธานสภาเชื่อว่าสุดท้ายจะตกลงกันได้เมื่อตกลงกันได้แล้วก็ควรจะรักษาคำพูดเพราะการจะทำงานให้ประชาชนและพูดกลับไปกลับมา วันนี้จะพูดอย่างนี้อีกวันจะพูดอย่างนู้นมันไม่ดีดังนั้นต้องรักษาคำพูดเพราะการจะไปสู่เป้าหมายนั้นลำบาก ไม่เช่นนั้นจะทำให้เผด็จการฟื้นคืนชีพอีก พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับยังฝากไปยังบรรดาลูกพรรคทั้งหลายนะครับให้ระวังการแสดงความคิดเห็นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นปัญหาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพูดจนเกิดปัญหาพรรคไม่สามารถควบคุมได้ หัวหน้าพรรคก็คุมไม่ได้เกิดความแตกแยกกันซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนาไม่อยากเห็นอยากให้การทำงานของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเดินไปสู่เป้าหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนให้ได้มากที่สุด นะฮะผู้สื่อข่าวเนี่ยถามต่อนะครับว่าหนึ่งเสียงของพรรคเสรีรวมไทยจะโหวตตำแหน่งประธานสภาให้พรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคเพื่อไทย ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับบอกว่าไม่สามารถพูดได้จริงๆเพราะว่าทั้งสองพรรคก็ตกลงกันไปแล้วเมื่อมีการตกลงกันแล้วก็ขอให้เป็นไปตามที่พูดไม่เช่นนั้นจะเสียหายส่วนที่มีกระแสว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อนายสุชาติตันเจริญเป็นประธานสภาให้กับพรรคเพื่อไทยนั้น พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่าไม่สามารถพูดห้ามพรรคพลังประชารัฐได้ แล้วแต่จะเสนอส่วนเราก็ยึดมั่นของเราไม่วอกแวกแต่ยอมรับว่าการทำหน้าที่รองประธานของนายสุชาติก็ทำได้ดี เป็นคนตรงไปตรงมาแต่จะให้พูดว่าเหมาะสมจะเป็นประธานสภาคนต่อไปได้หรือไม่นั้นคงพูดไม่ได้เพราะว่าเมื่อพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลพูดอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะฮะ ไทย PBS Digital HD 3 และรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS 14:05 น.จนถึงเวลา 15:00 น.ด้วยนะครับ